ครับเวทีนี้เป็นเวทีแห่งความเป็นสากล ที่เราให้ความสำ
การร่วมกันนะคะระหว่างองค์การมหาชน
คัญเดียวกันนะทางท่านประธานในพิธีคือท่านนายกนพพลอุสิตนายกองค์การ
ประธาน และขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานเป็นลำดับถัดไปค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตเชิญบนเวทีเลยนะครับ
ที่ผู้นำท้องถิ่น และ หน่วยงานนะคะในการที่จะบูรณาการการจัดงานวันนี้ให้เกิดมีขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่เพื่อน้องๆทุกคนค่ะ รวมตัวกันอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะเป็นภาพที่หาดูยากมากเลยนะคะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางลึกนะคะท่านปรีชาสมบัตินาได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน
บริหารส่วนจังหวัดชุมพรและองค์การบริหารส่วนตำบลหาดพันไกร ครับผมนายปรีชาสมบัตินา นายกเทศมนตรีตำบลบางลึก และพี่น้องประชาชนชาวตำบลบางลึก ตำบลดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันเด็กแห่งชาติสองเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีการแสดงออกที่ของตนเองตลอดจนส่งเสริม ให้มีคุณธรรม จริยธรรมมีระเบียบวินัย และความรักความสามัคคีสี่เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนกล้าคิดกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องบานตำบลบางลึกอีกจำนวนหนึ่ง การจัดงานวันเด็กในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนด้านการจัดซุ้มกิจกรรมลึกตำบลหาดพันไกร รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน
รัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเสาร์ที่ สิบสาม ในโลกปัจจุบัน และมีความพร้อมสำหรับการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคุณภาพในอนาคต โดยรัฐบาลมุ่งมั่น สร้างโอกาสในทุกด้านให้แก่เด็กและเยาวชนอย่างทั่วถึง รวมทั้งปลูกฝังความเป็นคนดี ในสถาบันหลักของชาติ เพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย เพื่อให้เด็กเยาวชนรวมทั้งผู้ปกครองทุกคน ได้ตระหนักว่า โลกปัจจุบันได้เชื่อมโยงกันไร้พรมแดนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงจะเป็นผู้ ที่เรียนรู้อย่างต่อเนื่องไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ตลอดจนเป็นพลเมืองที่เคารพและยอมรับความแตกต่างครูนักเรียนผู้ปกครอง นะครับและก็ท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ผมนพพร อุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรส่วนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหาดพันไกร และก็ในส่วนของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นว่าเป็นไปได้ไหมถ้ากรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรในฐานะเป็นพี่ใหญ่ขององค์กรปกครองท้องถิ่นและเรามีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของส่งการส่งเสริม ประเพณีและจัดงานต่างๆโดยเฉพาะวันเด็กเพราะนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนยานไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคัน และมีทุนการศึกษามีของขวัญ นะครับให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ย น้องๆลูกๆอย่าเพิ่งกลับนะครับทุกคนจะได้มีโอกาสได้ของคนสุดท้ายวันนี้เดี๋ยวจะให้ท่าน ปลัดสอง อยู่สองคนสุดประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาส่งจังหวัดชุมพรเทศบาลตำบลบางลึกองค์การบริหารส่วน ตำบลหาดพันไกรณบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะส่งสัญญาณนะฮะการเปิดอย่างเป็นทางการขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวเราจะนับไปด้วยกันนะครับเราจะนับไปด้วยกันในงานวันเด็กปีนี้นั่นเองนะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะครับเอาละครับด้านล่างก็นับไปด้วยกันได้นะครับเริ่มห้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ สี่
สาม
สอง
หนึ่
หนึ่งค่ะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ง งานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรโดยเทศบาลตำบลบางลึกโดยองค์การบริหารส่วนตำบลหาดพันไกรเปิดอย่างเป็นทางการ
นะครับ หยิบรางวัลได้เป็นจักรยานจะเปิดโอกาสให้พวกเรา เดินขึ้นมาเลือกเองแล้วกันดีไหมครับ อ้าวแต่ยกเว้น สองคันสุดท้ายดวงไม่ดี ลุงโต้งยกไว้ให้สองคันเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้เมื่อเมื่อสักครู่ลุงโต้งลืมลืมแนะนำคนหนึ่ง นะครับท่านสจน้ำท่านสจ พันธนีมิ่งขวัญครับ สงสัยหลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมลุงโต้งบอกว่าสจลุงลุงไปเลือกเลย ศูนย์ เอ้าใครดูเก้าหกศูนย์ยกมือ เอ้า
จะได้มอบรางวัลให้กับน้องๆเดี๋ยวนะคะหลังจากการแสดงชุดนี้พี่ๆจากชมรมไบวีชุมพร
ครับ
ซึ่งวันนี้มาอยู่กับเราแล้วพร้อมกับรถฮาร์เลย์เดวิสันจะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้มอบจักรยานให้กับน้องๆสิบห้าคันค่ะ
ครับ ขอบพระคุณไบวิกชุมพรครับ
เดี๋ยวพี่ๆจะขึ้นมามอบรางวัลเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนมารวมกันตรงหน้าเวทีเมื่อเวลาประกาศแล้วจะ